อะไรวะอ๋อแล้ว เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบนี้นะฮะก็คือ แบบขุดเงินขุดทอง อี พี แรก เข้าใจบ่ครับ แล้วก็รอนะครับ หากมีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับเพราะตอนนี้มันสามทุ่มแล้ว วันนี้ผมนอนสามทุ่มครึ่ง นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับ เออ ตัดปิดคลิปประมาณสักยี่สิบสี่นาทียี่สิบนาทีนะครับ อู้จักรดีจักรดี เครื่องมันก็จะกระตุกหน่อยนะครับ เออเห็นไหมครับ แม่งเครื่องโคตรกากใช่ไหมฮะใช่ไหมใช่ไหมครับ เห็นไหมเครื่องโคตรกากเลย ใครไม่เชื่อผมคนนั้นก็ โคตรเสีย รออะไร คืดคืด คืดคืด เอาเลยมาเกอกูขอตังค์กูไม่ขอเลยตังค์มันอยู่ในหิน เอาตังค์มา โอเคครับ โอเคฮะเออ ไอ้แป้งทำอะไรอ่ะ เออไปซื้อของอะไรดีวะ เอานี่นายนายต้องการที่จะซื้อ ที่ขุดหมาไหมล่ะ นายต้องการที่จะซื้อที่ขุดสำหรับที่ขุดไหมล่ะ อะไรคือที่ขุดที่สำหรับที่ขุดเป็นกระส้มนะ นายต้องการที่จะอัปเกรด ไม่ต้องพูดเลย โอเคจะ save โอ Robux Robux มัมมามี่อะ ตอนนั้น คูณ ขุดแร่ได้เยอะขึ้นอัพอัพอัพ โอ้ เย่ แล้วไปคนเดียวครับรออะไรรออะไร อืม โอ้ กูจะไปอย่าหยุดเหมือนกันทุกคนก็จะตกนรกเข้าใจไหมครับว่าเวลาตอนเราคลิกนะเราต้องคิดให้มันซื้อคู่ โอเคเลยโอเคอย่าเสียงดังคนข้างบ้าน เงียบๆแพนด้า มึงได้ยินไหม เฮ้ย ควักเมื่อไหร่มันจะเจอ โอเคแล้วตังครบแล้วเราไป สู้หงหุ่นแคบ เอิมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะ ลงคลิปเกี่ยวกับเบสบอลนะครับ พรุ่งนี้ประมาณสักหกโมงหรือเจ็ดโมงนะ อันนี้กัน โอเคตังหมดแล้ว เฮ้กูมีเครื่องดูดตัง เอ้าเหรอกูมีเครื่อง เครื่องอะไร เครื่องดูดโทรศัพท์ดูดเน็ต เอ๊ะ คือผมต้องอยู่ที่หนึ่งของซุป ถ้าผมไม่อยู่ ผมก็ เอ่อ พรุ่งนี้ลงเบสบอลนะ หนึ่งหนึ่งกับคุณเพชรนะครับ ไอ้ที่มันเปิดช่องใหม่ นั่นแหละทีมงานมันมาเป็นทีมงานให้ผมเฉยเลย นี่คือเวลาที่ผมลงเพลง ขุด ที่ขุดเอาไว้ขุดนะครับทุกคนแล้วก็ที่ขุดเอาไว้ตีหัวพ่อด้วยนะครับ ตัง ตังมาเอาทุกคนเบื่อกันใช่ไหมครับเดี๋ยวเปิดเพลง ไอ้นี่นะช่องไอ้นี่นะ ช่องโปอะไรเนี่ย เนี่ย ไอเนี่ยทุกคน เนี่ยไอเนี่ยผมจะมาท้าดวลกับมันนะ อะไรเนี่ย โกกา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  แป๊บนึงนะ เอาเพลงอะไรดีทุกคน เอาเพลงนี้ไหมเพลงนี้น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์ น่าจะใช่ เออ เพลงอะไรวะที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์เนี่ย เออ นี่หรือเปล่า เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ เพลงที่มันไม่รู้เรื่องนั่นเอง เอาบลูเบอรี่เอาบลูเบอรี่ใช่ไหม เออนี่ไม่นี่ไม่เท่นะวันนี้ไม่อันนี้ไม่สนุก เรื่องเพลงนี้ โอเคทุกคนจะได้ไม่เบื่อ คุณ ดูแล้วครับมีเพลงแล้วบทเพลงแล้วมีกำลังใจมีกำลังใจว่ะ เพลงนั่นแหละ ผมจะเอาเพลงพวกนี้ผมจะเปิดอีแซนไปสู้กับคุณเพชรนะครับ เพราะว่าคุณเพชรสู้ผมไม่ได้ ใช่เปิดเพลงแล้วเหมือนเปิดพลังด้วย พลังแห่งปาฏิหาริย์ไปตีพ่อเออไม่ใช่ไปตีเพื่อน หวังว่าทุกคนจะสนุกนะเฮ้ยกูต่อ เออสู้จนตาย กูกระแสนะ คุณต่อไปทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอา เอ่อ ถ้าใครอยากมาเล่นเบสบอลกับผม ก็เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ผมว่างนะ นั่งรวมได้เบสบอล เฮ้ยแต่น้อยอยู่เลย ผมจะเปิดเออเออเพลงนี่แหละ ปุ๊บกระดุกลิกหนังแรก เออง่วงจังเลย ผมขออัปเกรดอันนั้นให้ครบสองพัน อันที่คนให้ครบสองพันถึงผมจะเสาคลิปเออ เออนี่ เดี๋ยวผมจะทำ คิว แอนด์ เอ นะทุกคน ถ้า subscribe ผมถึง ห้าอู้ผมสลวยตัวเจขึ้น โอ้ถึงแล้ว ขอไปคุณให้อีก อันนี้ให้ครบสี่แสนนะครับ ก็จะได้มาสานต่อ สานต่อวันจันทร์นะครับ เอาเพลงจบแล้ว เพลงแล้วเนี่ย ดูหน่อย โอ้ร้องไห้ด้วยเพิ่มอีพิก คิง เออพรุ่งนี้ผมจะให้ทุกคนเลือกเกี่ยวกับเพลงแฟนนะครับ Killer อยากเล่น Killer Nightmare ก่อน Nightmare อันนี้ครบหนึ่ง หนึ่งล้านเลยหนึ่งแสนเลยหนึ่งล้านเลย กันยาวๆนะครับท่านผู้ชม อยากเปิด auto click ว่ะ แต่ยังไงท่านผู้ชมเบอร์ทุกคน รีบเพิ่มความยาก โอ้กดแรกกดแรก เออ เออปวดนิ้ว เรียกกูจากแล้วนิ้วท่านผู้ชมตอนนี้ผมเป็นอะไรพรุ่งนี้ผมไม่ได้อัดคลิปนะ ถ้าผมได้เข้าโรงพยาบาลผมขอให้ทุกคนนะกดไลค์ให้ครบหนึ่งล้านคน ให้ออกเล่น กดไป โอเค โอ้ บ๊ายบายนะท่านผู้ชม ครับ บ๊ายบาย